สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ข้าวเหนียวเขาวงเป็นอีกพันธุ์ข้าวที่ถูกเรียกตามพื้นที่เพาะปลูกนะคะนั่นคืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะซึ่งขึ้นชื่อทั้งรสชาติและความหอมนุ่มจนได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indication หรือ GI ค่ะและเพื่อให้เกษตรกรและผู้บริโภคได้รับประทานข้าวที่ปลอดภัยชาวบ้านจึงร่วมกันวิจัยข้าวเพื่อเป็นแนวทางในการปลูกข้าวที่ปลอดสารเคมีค่ะติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ
การลงพื้นที่เยี่ยมชมนาต้นแบบ เพื่อเรียนรู้การทำนาปลอดสารเคมี เป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยไทบ้าน การสื่อสารเพื่อส่งเสริมคุณค่า และมูลค่าทางเศรษฐกิจของข้าวเขาวงปลอดสารเคมี ซึ่งต้องการรณรงค์และส่งเสริมให้ชาวนาในตำบลกุดปลาขาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์หันมาตระหนักและเปลี่ยนวิธีการทำนาแบบปลอดสารเคมีมากขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว. ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่น จนทำให้เกิดเวทีเรียนรู้แปลงนาต้นแบบ โดยมีลุงเวียงจันทร์ทำนาผล เป็นชาวนาต้นแบบ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหาสุขภาพย่ำแย่ จากการทำงานหนักและใช้สารเคมี ก่อนจะเปลี่ยนมาทำนาอินทรีย์และใช้ชีวิตพอเพียงมากว่า 8 ปี
บัดนี้เราก็หันมาพึ่งเจ้าของ มาเฮ็ดพึ่งเจ้าของนี่ล่ะเรื่องอาหารนี่ล่ะ
ซุมื้อนี้เป็นไงครับ
ก็พอหนี้ลดบ่เพิ่ม
บ่
ครับ
บ่อยู่ก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
อยู่ได้ครับอยู่ได้
นี่เพื่อหนึ่งละเพื่อสุขภาพของเฮาเฮากินแล้วก็ดีต่อสุขภาพสองนี่เพื่อส่งเขาคุณภาพเฮาให้ผู้บริโภค และก็ที่สามที่สำคัญที่สุดคือเพื่อกู้ชื่อเสียงข้าวไทยเฮานี่เนาะ
นอกจากจะปลูกข้าวแบบปลอดสารเคมีจนประสบความสำเร็จแล้ว ลุงเวียงจันทร์และภรรยายังพยายามขยายแนวคิด สร้างความเข้าใจและรณรงค์ให้คนในชุมชน เปลี่ยนมาทำนาแบบปลอดสารเคมีไปด้วยกัน
เรื่องการเฮ็ดหยังไถกบไถหยังเนี่ยนะครับทำปุ๋ยนี่นะครับถือว่าได้ความรู้จาก พอเว้งจันทร์ก็ได้หลายอยู่ครับก็ มาเอาปฏิบัติอยู่ครับทดลองเบิ่งสักไห้สองไห้นี่นะครับ
เคยไปอบรมอยู่บ้านนั่น อันคุณทัพทิมนี่ก็เคยไปอยู่ค่ะปลอดสารพิษนะแต่มันเอ็ดไม่ได้เพราะว่าคนอยู่บ้านเพิ่นมีเยเอ็ดนำเยอะปีนี้แหละห้ามเธอได้ความรู้แน่แหละเยอะลองมาอยู่จะประมาณจักไร่สองไร่นี่แหละจ้ะ จะลองดูนะมันจะได้หรอ
แม้จะต้องต่อสู้กับวิถีเกษตรแบบเร่งรีบที่ยังใช้สารเคมีในการทำนา แต่ความพยายามที่จะเดินหน้าให้ความรู้การทำนาอินทรีย์ยังเป็นสิ่งท้าทาย เพราะเห็นว่าขณะนี้อาชีพชาวนาได้เข้าสู่วิกฤต โดยหวังว่าจะช่วยให้คนในชุมชนเห็นความสำคัญ จะหันมาทำนาแบบปลอดสารเคมีมากขึ้น นักข่าวพลเมือง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์รายงาน
ความพยายามส่งต่อองค์ความรู้ผ่านงานวิจัยไทบ้านในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความก้าวหน้าในการจัดการภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อขยายผลนำไปสู่การปฏิบัติจริงนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ